เกิดอะไรขึ้นเมื่อหน้าเว็บขนส่งของบ้านเรา มันเปลี่ยนไป ทำไมหน้าตามันแปลกๆ สังเกตกันไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้โอมีคำตอบให้นะครับว่าใครที่กำลังจะออกรถใหม่มือหนึ่งป้ายแดง และจะจองเลขทะเบียนบนหน้าเว็บของขนส่งนะครับ ทำไมหน้าตามันจึงแปลกๆไป และมันมีอะไรที่เปลี่ยนไป รับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับมิซูพระรามสองนะครับ วันนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการจองเลขทะเบียนนะครับครับลูกค้าท่านใดที่กำลังออกรถมือหนึ่งแล้วมีความต้องการประสงค์จะไปล็อกเลขทะเบียนหรือจองเลขจองป้ายทะเบียนในเว็บของขนส่งนะครับ ซึ่งตอนนี้โอมีประเด็นที่จะสรุปให้ฟังสาระสั้นๆเลยครับ ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาปีสองห้าหกหกนะครับ เป็นต้นไปการจองเลขทะเบียนบนหน้าเว็บของขนส่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ มันไม่เหมือนเดิมยังไงนะครับ หลักๆเลยก็คือเวลาที่ต่อไปนี้ที่เราจะจองเลขทะเบียนนะครับ ทุกคนจะต้องทำการโหลดแอปไทยดีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้เป็นรูปแอปแบบนี้นะครับ ไปโหลดกันนะครับ แล้วก็ทำการสมัครยืนยันตัวตนนะครับ ทั้งบัตรประชาชนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆแอปเนี้ยมันใช้ได้หลายอย่างนะครับ ใช้แทนบัตรประชาชนตัวเราก็ได้นะครับ รวมถึงมันมีสำเนาทะเบียนบ้านอะไรของเราก็ได้ แต่ถ้าเกี่ยวกับด้านรถยนต์ใครที่จะซื้อรถมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ มันต้องใช้ตรงที่ว่าถ้าคุณสมัครแอปตัวนี้เสร็จนะครับ ยืนยันตัวตนเสร็จ สแกนบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บ พอเวลาคุณไปที่หน้าเว็บขนส่งนะครับ คุณก็ ทำการสแกน คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็จองเลขที่คุณต้องการได้เลย เท่านี้เองครับ กับการจะจองเลขทะเบียนป้ายแดงในเว็บของขนส่ง ซึ่งถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนนะครับ ผมพูดถึงเมื่อก่อนที่ย้อนไปตั้งแต่ ก่อนละกันจนก่อนมาถึงหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกนะครับ ใครๆก็สามารถจองได้ คุณจะไปจ้างใครจองเลขทะเบียนก็จองได้นะครับ แค่มีข้อมูลบัตรประชาชนเบอร์โทรเลขคัสซีตัวรถอะไรประมาณนี้ให้เขา เขาก็จองให้คุณได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ แต่ตอนนี้ย้ำนะครับ ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเป็นต้นไป คุณไม่สามารถให้ใครจองให้คุณได้แล้วนะครับ คุณจะให้ผมจองให้ ผมก็จองให้คุณไม่ได้นะครับ เพราะผมลองมาทุกวิธีแล้วนะครับ มันกลายเป็นว่าลูกค้าต้องจองเองนะครับ เพราะเวลาสแกน มันต้องใช้โทรศัพท์ลูกค้าสแกนนะครับ ถ้าลูกค้าโทรศัพท์ลูกค้าไม่ได้อยู่กับผม ผมก็สแกนจองเลขให้ลูกค้าไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องพูดตามความจริงนะครับ บอกกันตรงๆ อยู่ดีๆจะให้ผมเอาเลข ไอ ดี ลูกค้ามาใส่ในเครื่องผมแล้วสแกนแล้วก็จองให้ได้ไหม ผมลองแล้วครับ ไม่ได้นะฮะ ลองแล้วไม่ได้นะครับ กลายว่าลูกค้าต้องจองเองจริงๆนะครับ อันนี้ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อันไหนที่เซลล์ช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ ต้องบอกกันความเป็นจริง คือถ้าเมื่อก่อนอ่ะผมจองให้ลูกค้าถ้าเลขไม่ได้ยากผมก็ช่วยจองให้แต่ปัจจุบันเนี่ย เมื่อแอปมันเป็นแนวทางนี้นะครับจะต้องระบุความชัดเจนจากตัวโทรศัพท์มือถือลูกค้าสแกนเข้าไปนะครับแล้วถึงจะจองเลขอะไรต่างๆนั้นถึงจะเรียบร้อยได้ก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆครับสรุปสาระก็คือตอนนี้ ถ้าใครออกรถมาแล้วและยังไม่ได้จองป้ายทะเบียนนะครับหรือกำลังจะจองป้ายทะเบียนยังไม่ได้ป้ายขาวนะครับจองบนหน้าเว็บของขนส่งตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกเป็นต้นไปคุณต้องโหลดแอปไทยดีนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยสแกนบัตรประชาชนยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บพอเรียบร้อยเสร็จปั๊บคุณมาที่หน้าเว็บของขนส่งครับแล้วก็ทำการล็อกอินสแกนด้วยแอปไทยดีเข้าไปความหมายง่ายๆครับถ้าคุณมี ไลน์ ในมือถือนะครับแล้วเวลาคุณจะใช้ ไลน์ บนคอมบน พี ซี หรือบนโน้ตบุ๊กคุณก็สแกน คิว อาร์ Code แบบเดียวกันแบบนั้นเลยครับไม่ได้ต่างกันการใช้งานคือแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็จะสามารถจองเลขทะเบียนได้ สาระวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์ประมาณเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงดีมียังไงโอฝากนิดนึงนะครับว่าขอร้องทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โอด้วยนะครับโอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระแบบนี้ออกมาต่อๆไปเรื่อยๆนะครับวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าจะซื้อรถมือหนึ่งป้ายแดงฝ่ายโอพระรามสองได้ดูแลด้วยนะครับวันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ